สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ ริยาดมาเรสครับกลายมาเป็นนักเตะรายล่าสุดนะครับที่ย้ายไปเล่นในลีกของซาอุ โดยเขาย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลอาลีครับ ปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้นี่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ พาทีมนี่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สี่ สมัย ล่าสุดก็ สาม แชมป์นะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และแชมป์ เอฟ เอ คัพครับ เราเล่นให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก เกมในทุกรายการ ยิงไป เจ็ดสิบแปด ลูกกับทำได้อีก ห้าสิบเก้า แอสซิสต์ การได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นเกียรติกับผมเป็นอย่างมาก ผมมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการที่จะคว้าแชมป์ต่างๆ และผมก็สนุกสนานกับการเล่น football ผมประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง มี ห้า ปีที่ไม่อาจจะลืมเลือนได้ ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับนักเตะที่เหลือเชื่อหลายต่อหลายคน แฟนบอลที่ยอดเยี่ยม และผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก พาทีมคว้าแชมป์ เอาชนะทั้ง liverpool แล้วก็ปีล่าสุดก็เอาชนะทางด้านอาร์เซนอล ช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่และมีความสุขในชีวิตผมเสมอ มาเรสวัย สามสิบสอง ปีนี้ก็เริ่มมีข่าวคราวเรื่องการย้ายไปเล่นในลีกของซาอุมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับเขามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆของทางด้านเป๊ปอีกต่อไป โดยดูได้นะครับจากรอบชิงชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพ และก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กุนโดกันก็ไปแล้วนะครับ ทางด้านริยาดมาเรสก็ไปแล้ว แต่ว่าแบร์นาโดซิลวานี่เป๊ปห่วงมากครับ ยังไงเป๊ปก็จะไม่ให้ออกจากทีมนะครับ แต่ถ้าออกไปพร้อมๆกันนี่สามคนก็ถือว่าเป็นเรื่องทีเดียวครับ จากนี้ไปนี่ต้องมาลุ้นนะครับว่าทางด้านเป๊ปนี่จะไปเอาใครเข้าสู่ทีม ก่อนหน้านั้นมีข่าวนะครับว่าถ้าหากริยาดมาเรสย้ายออกไป พวกเขาจะไปดึงราฟินยาครับมาจากทางด้าน barcelona ส่วนค่าเหนื่อยที่ทางด้านริยาดมาเรสจะได้รับนี่ฟาบริซิโอโรมาโนระบุนะครับว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์ครับ นี่ก็ต้องบอกว่า here we go ได้เลยนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโนนี่ออกมาบอกนะครับว่าฝั่งของมาเน่กับทางด้านอัลนาเซอร์แล้วก็รวมถึงบาเยิร์นมิวนิกตกลงกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางด้านอัลนาเซอร์กับบาเยิร์นมิวนิกก็ตกลงทางวาจาแล้วนะครับซาดิโอมาเน่ก็กำลังจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางด้านอัลนาเซอร์ทันทีครับ หลังจากที่มีข่าวมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็ตรวจเอกสารนะครับ แล้วก็เข้ารับการตรวจร่างกายก่อนที่จะมีการชูเสื้ออย่างเป็นทางการครับ จริงๆแล้วมาเน่นี่ต้องการที่อยากจะอยู่กับบาเยิร์นต่อนะครับ ต้องการที่อยากจะสู้ต่อ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับนะครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับทางด้านบาเยิร์น หลังจากที่เข้ามาแทนที่ของเลวานนะครับ มาเน่นี่ก็ไม่สามารถจะทำผลงานได้เทียบเท่ากับเลวาน โดยทำไปทั้งหมด สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์นะครับ กับฤดูกาลแรกที่ลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือดันไปมีปัญหากับเลรอยซาเน่ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ไม่เคยให้ความสนใจในตัวของมาเน่นะครับทีนี้พอทางด้านอัลนาเซอร์ติดต่อเข้ามาพวกเขาก็เตรียมจะขายทันทีอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเอาเงินก้อนนี้นะครับไปสมทบทุนในการซื้อตัวแฮร์รี่เคนมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ไปกันแบบรัวๆเลยนะครับฟาบินโญ่ครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลีกในซาอุนะครับก็คือทางด้านอัลอิติฮัดแต่ตอนแรกก็มีปัญหาครับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับเรื่องสุนัขของเขาครับแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วฟาบริซิโอโรมาโนระบุนะครับว่าอัลอิติฮัดกับ liverpool ครับใกล้ที่จะบรรลุเงื่อนไขในการปล่อยตัวฟาบินโญ่ตอนนี้ก็มีการเช็คเอกสารเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าใกล้มากๆแล้วที่ฟาบินโญ่จะได้กลายไปเป็นนักเตะใหม่ของทางด้านอัลอิติฮัดครับ อัลอิติฮัดนี่ก็คาริมเบนเซม่านะครับเอ็นโกโลกองเต้นะแล้วก็มีทางด้านฟาบินโญ่อีกนักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาดีลงเล่นให้กับ liverpool ไปทั้งหมด สี่สิบเก้า เกมครับแล้วก็ทำไปสอง แอสซิสต์ เป็นนักเตะ defensive midfield คนสำคัญนะครับ พา liverpool นี่จบในอันดับที่ห้า วันก่อนนี่ทางด้านจอร์แดนแฮนเดอร์สันนี่ก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับท่านอัลอิติแฟกนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นทางด้านฟาบินโญ่ครับ barcelona งานเข้าซะแล้วนะครับเมื่อมีรายงานข่าวจากทางด้าน อาร์ เอ็ม ซี Sport ระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับใกล้ที่จะได้ตัวเดมเบเล่นักเตะปีกของ barcelona โดยแชมป์ลีกเอิงนี่เตรียมที่จะมีการจ่ายค่าฉีกสัญญาครับมูลค่า ห้าสิบ ล้านยูโรให้กับบ barcelona ห้าสิบ ล้านยูโรนี่จะมีไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนี้นะครับนี่ตอนนี้พวกเขาก็พยายามเร่งจะปิดดีลดังกล่าวให้ได้ครับบอกว่ามีการพูดคุยกับเอเจนต์ของทางด้านเดมเบเล่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เรียกว่าออกมาในทิศทางที่เป็นบวกเอาแล้วงานนี้เป็นเรื่องละ นักเตะวัย ยี่สิบหก ปีนี่ย้ายมาอยู่กับบ barcelona ในปี สองพันสิบเจ็ด ย้ายมาจากทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้เขากำลังมีการพูดคุยกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงการเจรจานี่กำลังมีความคืบหน้าเป็นไปได้ด้วยดีโดยทางด้านลุยส์เอลิเก้ครับเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับเป็นคนที่ขับเคลื่อนดีลดังกล่าวก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมของ barcelona ครับต้องการที่จะดึงนักเตะชาวฝรั่งเศสคนนี้เข้าสู่ทีมเคสของเดมเบเล่ก็ไม่ไปเกี่ยวข้องกับ mbappe นะครับ mbappe จะอยู่หรือจะไปยังไงเดมเบเล่ก็จะมาครับ ส่วนทางด้านอัลฮิลาลกับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็ยังคงมีการพูดคุยกันอยู่นะครับในเคสของทางด้านมาโกแวรัตติ นักเตะชาวอิตาเลียนครับ ตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องของค่าตัวนะครับหลักๆเลยส่วนเรื่องค่าเหนื่อยโหฟังแล้วก็อึ้งอีกแล้วครับ ระดับถูกๆนี่หายากจริงๆนะนะครับในการที่ย้ายไปเล่นให้กับซาอุแล้วก็ได้ค่าตัวถูกๆได้ค่าเหนื่อยถูกๆนี่มันไม่มีอะครับ อัลฮิลานี่ระบุนะครับว่าเขาเตรียมที่จะยื่นค่าเหนื่อยให้กับทางด้านมาโก แวรัตติสูงถึงปีละ ห้าสิบ ล้านยูโร นี่ ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีนะครับ เซ็นกัน สาม ปี สัญญาของทางด้านมาโก แวรัตติกับปารีสแซงต์แชร์แมงจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับนักเตะมิดฟิลด์ชาวอิตาลีคนนี้ อัลฮิลาก่อนหน้านี้ได้มีการยื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบ ล้านยูโรให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ แต่ว่า psg นี่ต้องการจะได้ค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร คาดว่าดีลดังกล่าวนี้จะปิดด้วยราคาค่าตัวที่ หกสิบ ล้านยูโร รูเบนเนเวสนะครับ มิลินโควิช ซาวิช คูลิบัลลี่นะครับ มาลคอม ตอนนี้ก็ย้ายไปเล่นกับทางด้านอัลฮิลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะถึงคิวของทางด้านมาโก แวรัตติครับ มาก้าสื่อชื่อดังในสเปนนะครับ ระบุว่าเรอัลมาดริดใกล้มากๆแล้วครับ ที่จะได้ตัว mbappe คาดว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ หลังจากที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ green light ครับ พร้อมที่จะขายให้กับฝั่งของเรอัลมาดริด คือรู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็คงจะเสียให้กับเรอัลมาดริดแน่ๆละรอบนี้ หลังจากที่รอบที่แล้วนี่ดึงทางด้าน mbappe นี่ต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ตอนนั้น mbappe นี่ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าหลังจากต่อสัญญาเสร็จสักพักหนึ่งเขาก็ได้ขอโทษไปที่ทางด้านเรอัลมาดริดครับ จริงๆแล้วก็อยากจะย้ายไปอยู่กับมาดริดแหละนะครับ แต่ว่าโอ้โหโดนคนรอบข้างดีแบบให้บีบให้อยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงต่อนะครับนำโดยท่านประธานาธิบดีครับ แต่ว่ารอบนี้นี่ประธานาธิบดีก็ประธานาธิบดีนะครับ คงไม่สามารถที่จะรั้งทางด้าน mbappe ให้อยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปได้ ตัวเขาออกบอกกับทางด้านเปเชนะครับว่ายังไงก็ไม่มีการต่อสัญญาปารีสแซงต์แชร์แมงก็คือไม่มีทางเลือกครับ ถึงแม้ว่าจะอนุญาตให้เขานี่มีการพูดคุยกับลีกในซาอุนะครับ แต่ว่าเขาไม่คุยด้วยครับ อัลฮิลาจะยื่นเท่าไหร่ก็ปล่อยให้อัลฮิลายื่นไปครับ เขาไม่ไม่สนใจครับ เขาต้องการที่จะเล่นในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางด้านเรอัลมาดริดนี่มาจากมาก้านะครับ โดยคาดกันว่านะครับราคาค่าตัวของทางด้าน mbappe ทั้งหมดนี่จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรครับ โดยก็แจ้งไปที่ฝั่งของทางด้าน mbappe เป็นที่เรียบร้อย มีรายงานข่าวนะครับว่าคุณแม่ของ mbappe นี่ก็ได้บอกกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้งหนึ่งพยายามที่จะให้พวกเขาดีลดราคาตรงนี้ลงมาครับ สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรมันอาจจะดูสูงเกินไป เดี๋ยวจะไปต่อรองให้แล้วกันครับ ตอนนี้เรอัลมาดริดก็กำลังรอคอยโทรศัพท์จากคุณแม่ของ mbappe นะครับ หรือไม่ก็ทีมทนายความครับ เดี๋ยวให้บอกราคา ที่ชัดเจนครับว่าเขาต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆครับมีการระบุนะครับว่ายังไงทางด้านเรอัลมาดริดก็สามารถครับที่จะได้ตัว mbappe ในซัมเมอร์นี้ครับ ทีนี้ถ้า mbappe ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนี่ barcelona เดือดร้อนไหมก็มีคนไปถามลาปอต้านะครับบอกว่าเอ๊ะผมวิตกกังวลหรือเปล่าถ้าหาก mbappe ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดไม่เลยนะครับ mbappe นี่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะเขาสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้เขาสามารถที่จะสร้างความยุ่งยากเวลาที่ลงเล่นในเกมได้แต่ว่าผมมีความเชื่อมั่นในทีมของผม นักเตะของ barcelona ที่เรามีในเวลานี้สำหรับผมแล้วพวกเขาคือ the best โทนี่โครสนี่ได้ออกมาพูดถึงทางด้านอาดากูเล่นะครับนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้าสู่ทีมครับ ผมต้องบอกนะว่าเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมมากๆถ้าเทียบกับอายุของเขามีเท้าซ้ายที่วิเศษมากๆผมมั่นใจเลยนะว่าเขาจะมี Impact อย่างมาก เขาสามารถที่จะยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีเทคนิคที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในพื้นที่คับแคบ ผมคิดว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเซ็นสัญญาเพื่ออนาคตแต่อย่างไรก็ตามนะครับโทนี่โครสก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าอย่าไปกดดันนักเตะคนนี้มากจนเกินไปครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังอายุอย่างน้อยอยู่นะครับเห็นมาเยอะต่อเยอะแล้วนะครับนักเตะที่แบบย้ายมาอยู่กับทีมแล้วปรากฏว่ามีคนคาดหวังมากๆแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงครับนักเตะไม่ประสบความสำเร็จนี่ล้มเหลวไปเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกดดันนักเตะมากจนเกินไปครับ ลากาเซต้าเดโลสปอร์ตระบุว่ายูเวนตุสตั้งราคาของเฟเดริโกเคซ่าเอาไว้ที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับในซัมเมอร์นี้ ทีมที่ต้องการอยากได้ตัวเขาตอนนี้มีความเป็นได้มากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลแต่ว่าลิเวอร์พูลนี่ต้องการที่อยากจะจ่ายไม่เกิน สามสิบแปด ล้านปอนด์ นอกเหนือจากลิเวอร์พูลแล้วก็มีเชลซีบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการที่อยากจะได้นักเตะคนนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ลิเวอร์พูลสมควรไหมที่จะเอาทางด้านเฟเดริโกเคียซ่าไปอยู่ด้วย ถ้าดูจากปัญหาการบาดเจ็บของเขานี่ก็พลาดการลงสนามไปถึง หกสิบสอง เกมนะครับตลอดระยะเวลา สอง ฤดูกาลที่อยู่กับยูเวนตุสครับ เก้าสิบสี่ เกมในทุกการแข่งขันนี่ยิงไป ยี่สิบสอง ประตูแล้วก็ทำได้อีก ยี่สิบ แอสซิสต์ ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอาจจะน้อยก็ได้นะครับเพราะว่าฝั่งขวาพวกเขาก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่แล้วแม้บางโมนี่คือไปแตะไม่ได้อยู่แล้วนะครับในขณะที่ฝั่งซ้ายก็มีทั้งทางด้านดิอาซรวมถึงโชต้าด้วย ถ้าเคซ่าได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆก็น่าจะเป็นนักเตะประเภท rotation นะครับคงจะไม่สามารถการันตีตัวจริงกับหงแดงได้ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ